หม้อหุงข้าวตัวนี้เป็นอาการหุงข้าวไม่สุกแล้วดีดนะครับ เพื่อนๆ เป็นหม้อหุงข้าวชาร์ปขนาดห้าลิตร มาดูตัวเสียกันนะเพื่อนๆนะ ยี่ห้ออื่นก็คล้ายๆกัน ถ้าเป็นอาการแบบนี้ นี่มาดูนะเพื่อนๆ ตัวที่เสียคือออโตเมติกนี่นะ อันนี้เราแกะมา เราแกะออกแล้ว แกะเราเป็นบางส่วนแล้ว มาดูกันเลยตัว ที่ซื้อมาใหม่มันจะเป็นยังไงนี่ เปลี่ยนเลยนะครับ ยี่ห้ออะไรก็ตาม ถ้าเป็นอาการหุงข้าวไม่สุกแล้วดีดก่อนอย่างเงี้ย เปลี่ยนเลยเขาเรียกออโตเมติกนะเพื่อน เดี๋ยวจะพามาดู เดี๋ยวจะใส่ให้ดู อ่าก่อนอื่นต้องมาแกะเทียบดูก่อนนะเพื่อนๆนะ ซื้อของมาแล้วมันตรงกันไหม อันนี้ปิ้นล็อกเขาให้มาด้วย สปริงนี่ไม่เกี่ยวนะ สปริงมันไม่เสีย ตรงกันไหมเพื่อนๆดูสิ วิธีดูก็ต้องดูระหว่างตัวนี้ ตัวนี้เท่ากันไหม แล้วก็เส้นผ่าศูนย์กลางตัวนี้นะเพื่อนๆนะ นี่ มองด้วยตาเปล่าแล้วโอเคนะ ตัวนี้ก็สวมเข้าไปยาวทางนี้สวมนะเพื่อนนะ ทางนี้สวมไม่ถูกนะ ตรงกับทางเล็กสวม นี่ แล้วก็ใส่เข้าไปให้มันตรงรูตรงนี้นะเพื่อนนะ ตรงรูตรงนี้สามมุมนี่ แล้วค่อยไปบิดให้มันล็อกข้างล่าง ใส่เข้าไปแล้วนะเพื่อนๆ คือเล็งตรงนี่ ตรงขาสามขาที่เราใส่เข้าไปเนี่ยให้มันไปตรงกับรูที่มันมาร์กไว้ นี่ใส่เข้าไปแล้วขาสามขาเราไม่ยากนะเพื่อนๆนะ แต่เอามือกดไปก่อนแล้วก็คว่ำดู นี่เห็นไหมเพื่อนๆ นี่ แล้วก็ แล้วก็บิดก่อนนะเพื่อนๆนะ บิดก่อนค่อยใส่ปิ้นล็อก บิดขาตรงนี้ นะเพื่อนๆ บิดขาตรงนี้นะ นี่ ทำทุกทุกทุกขาเลยนะ มีสามขาเนี่ยบิดออกไปอย่างนี้ คือให้ ไม่ให้มันหลุดลงไปข้างล่างเนี่ยเห็นไหมเพื่อนเนี่ยบิดแล้วทุกตัวเลย นี่ นี่ นี่เพื่อนๆเนี่ยเอามือดันข้างล่างไว้แล้วก็บิด ตามที่ทำให้ดูนี่นะเนี่ย บิดซะก่อนแล้วปิ้นปิ้นล็อกใส่ที่หลังก็ได้ นี่ บิดไม่ให้มันหลุดลงไปข้างล่าง เขาเป็นเหมือนล็อกมันแหละ นะที่เหลือก็คือปิ้นตัวนี้ อันนี้ก็ให้ปิ้นมาด้วยนะนี่ ใส่เข้าไปแล้วก็ดันๆสักหน่อยนะตรงปิ้นล็อกนี่ ถ้ามันใส่ยากนะเพื่อนๆให้เอา เอาเนี่ยเอาหม้อเนี่ยหม้อที่รองรองใส่ข้าวเนี่ย ใส่เข้าไปก่อน นี่ใส่เข้าไปก่อนอย่างนี้นี่นี่ นี่ตัวนี้แล้วก็คว่ำลงมันจะได้ดันออโตเมติกขึ้นมา แล้วก็เอา ปิ้นล็อกดันเข้าไปมันมันดันโผล่ขึ้นมาอย่างนี้เลยนะ ทีนี้ดันปิ้นล็อกเข้าไป วิธีใส่นะเพื่อนๆนะ ปิ้นล็อกวางให้มันตรง ตรงศูนย์กลางตัวนี้วางไว้นะอันนี้ใส่เข้าไปแล้วล่ะแต่จะมาแนะนำหาบล็อกอะไรนี่ประมาณนี้เพื่อนๆ ถ้าไม่รู้จักวิธีใส่ยากอยู่นะ นี่ แล้วก็มาวางลงตรงนี้ เอามือเคาะลงปึ๊บโอ๊กลง มันจะเข้าไปเลยนะเพื่อนๆนี่นะ นี่ เป็นอันเสร็จพิธี เรียบร้อย ที่เหลือก็ไม่มีอะไรยากนะเพื่อนๆนะอาการอย่างนี้ ไม่ใช่ช่างก็ทำได้นะเพื่อนๆแล้วก็ประกอบฝาหลังเข้าไปหรือยังไงประกอบอย่างนั้น ก็เจอประจำ ทุกบ้านทุกครัวเรือน อาการแบบนี้เจอประจำไม่มีใครที่ไม่เคยเจอที่เคยใช้หม้อหุงข้าวอาการหุงไม่สุกแล้วดีดขึ้น นะเพื่อนๆ ประกอบฝาหลังแล้วก็จบเลยนะอันนี้ไม่ได้ทำให้ดูโอเค